อีกหนึ่งคันกับเตอร์อตาคอมพิเวเตอร์เครื่อง2.8 GLP 2019สภาพสวยสวยพร้อมวิ่งงานจัดไปเน้นปลายขาวป,าป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ที่สำคัญขับพิวย้ไปอีก90วันสวัสดีค่ะและวันนี้ก็มาเจอเจอแปบบอีกแล้วนะคะเซ็ไทยรถสวยจังหวัดสุราธานีวันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กัลังตามหารถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดาสภาพสวยสวยแต่งแม็กมาให้พร้อมวิ่งงานไม่ว่าจะวิ่งทัวร์ที่โรงแรม ใชในครอบครัวบอกได้เลยค่ะนี่ตอบโจทย์มากๆเลยสภาพสวยแต่งวีจัดเต็มปี2019เดี๋ยวตามมาชมนะคะรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในทลิปนี้กันเลยจ้าและนี่คือรถตูนายาที่บับจะพามาชมวันนี้เป็นรถเข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตูนายาวแต่งวีจัดเต็มปี2019สภาพสวยสวยบับแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะลูกค้าจ้าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียด ด้านหน้าด้านในตัวรถรอบๆคันกันเลยว่าจะสวยถูกอ,อกถูกใจลูกค้าเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของกระจังหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสําหรับคันนี้ได้ส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสีสวยนะคะมาพร้อมโลโก้จุดกลงกลางของตัวรถเป็นสนัญลักษณ์ของเตอร์ตา้าตัวนี้สภาพสวยงามมากเลยนะคะมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนและไฟตัดหมอกคู่หน้า สภาพส,สวยๆนะคะตัวกรอบไฟหน้าต่างๆใสากปิ๊กไม่มีรอยแต่งไม่มีรอยร้าวด้านหน้าคันนี้ถือว่าสวยงามมากนะคะรถไม่มีโดนมานะคะไม่มีชนหนักไม่มีพิควาำไม่มีน้ําท่วมไม่มีตัดตอ่อไม่มีกรอมยัยและที่สำคัญไม่มีรถติดแกสนะ,ะตัวเจอรับซื้อคืนร้อเ0เลยลูกค้าจ้ะตัวน้องเป็นสี รอนเดิมๆจากโรงงานกันไปเลยจ้าตัวนี้นะคะจะแตกต่างจากเครื่อง3.0นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง2.8แล้วนะคะรูปลักษณ์ภายนอกภายในดีไซน์ใหม่จะมีขนาดความยาวความสูงนะคะที่ยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะ,ะเดี๋ยวามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยสําหรับด้านข้างของตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะลูกค้าจ๋าได้แม็กใหม่สภาพสวยๆในส่วนของตัวยางได้ยางบิสโตนนะคะตัวนี้ก็จะมีขนาด ตัวล้อนะคะตัวยางที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะได้ตัวยาง235ทับ65 R16 นะตัวนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยลูกค้าจ๋ายางปี2024ดอกยางนาะร่องลึกสภาพสวยถ้าเป็นตัวเครื่องสามพันก็จะได้ตัวขอบยาง15ตัวนี้ขนาดล้อที่ใหญ่กว่าด้วยนะคะในส่วนของด้านข้างสันคมชุบเฉียวสวยงามนะคะตามสไตล์ตัวใหม่ที่ออกแบบมานะคะ ให้ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกระจกคล้ายๆตัวไมล์เจตี้ซึ่งมีขนาดความใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะเป็นสีเดียบตัวรถนะคะตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะคะด้านล่างก็จะตัดด้วยสีดำสวยๆลูกค้าจ๋านี้รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ไปวิ่งงานกระจกด้านหน้าจากศูโโย์เตอร์มาให้นะคะตัวนี้รถพร้อมแล้วนะลูกค้าจา๋าพร้อมวิ่งงานสภาพสวย กระจกด้านข้างจากศูนย์โตโยต้านะคะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะกระจกดําเดิมนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวมีสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วยสีตัวรถดํามเดิมนะคะเอาะฟังเสียงได้เลยสวยงามตัวนี้สวยงามเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อเลยนะคะสภาพด้านในตัวนี้หัวนว็อตสวยเดิมนะคะเดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวเม็ดอาร์กันต่อเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตด,ดึงเม็ดอาร์ให้ชมกันนิดนึง สภาพตัวรถก็อย่างที่แจ้งไปนี่เม็ดอาลมสวยเห็นชัดยังตัวกันสวยงามมากนะคะตัวนี้ด้านในแต่งวีจัดเต็มมาให้โอ้โหสวยงามมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวแผงด้านหน้ากันนิดหนึ่งตัวนัดต่างๆนะคะเปิดประตูนิดนึงนี่ให้เห็นทุกซอทก,ท,กทุกมุมนะคะลึกชาด์จไป แผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะก็จะมีรูปลักษณ์แบบดีไซน์ใหม่นะคะกระจกปักด้วยไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมีม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะกระจกสวยงามใช้งานได้ปกติตัวนี้เม็ดอะครมสวยนะตัวนี้ไม่เอยไม่มีรอยเปลี่ยนในส่วนของบานประตูมานะคะสวยเดิมมากตัวสีรถก็เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ เปิดว้าวมาด้านในโอ้โหเบากว้างมากๆนะคะเบาะมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างนะคะตัวนี้เป็นโซฟาแต่งวีจัดเต็มนะคะเป็นเบาะวีสามแถวเลยลูกค้าจ่านั่งได้สบายมากๆเลยนะคะสําหรับตัวนี้และที่สําคัญตัวนี้นะก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะที่เป็นสีเทานะคะเป็นเทาอ่อนให้ดูสวยงามดูกว้างนะคะด้านบนก็จะแต่งวีจัดเต็มมาให้ แสงสีเสียงไฟต่างๆนะคะหรือว่าลำโพงต่างๆก็มีมาให้นะคะทั้ง4ตําแหน่งเลยลูกค้าจ๋าอันนี้เราแต่งวีจัดเต็มมาให้หน้าจอนะคะก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยลูกค้าจ๋าสามารถฟังเพลงดูหนังนะคะร้องเพลงได้สบายใจเลยนะคะตัวนี้มีแอร์ไบโคบัสมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์มาให้นะคะพร้อมสําหรับ ตั้งอุปกรณ์ตั้งของนะคะวางแก้วน้ำอุซอรี่ต่างๆได้หมดเลยนะคะก็จะมีช่องด้านในมาให้นะคะสําสหรับเก็บสัมภาระมาให้พร้อมพื้นพรมตัวนี้มีพรมกระดุมมาให้แบบรอบคันเลยสีสวยภายในกว้างมาพร้อมกับมา่บานบังแดดมาให้ทุกที่นั่งนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะก็จะมีเข็มขัดนิราภัยมาให้ครบทุกตำแหน่งด้วยนะคะนี่ตัวเบาะ สภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกขาดการชํารุดแต่งใดนะคะตัวเบาะยังฟิตเฟิร์มนี่ตึงอยู่เลยลูกค้จาจ๋าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านข้างกันต่อเลยนะคะสําหรับอันนี้สติกเกอร์ต่างๆนะคะสะภาพสวยงามมากนะคะตัวรถต่างๆนะคะตัวบานเลื่อนก็เช่นเดียวกันตัวนี้ตัวรถเดิมนะคะน็อตเดิมเมดอาร์ตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะไม่มีรอยแกะหรือรอยเกลี่ยมากขนาด บันไดขึ้นลงยังคงสภาพสวยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนที่แบบรุนแรงนะคะการใช้งานตัวนี้ไฟก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะในส่วนของตัวแม่แรงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเปิดใช้งานได้ง่ายนะคะสภาพสวยๆเลยตัวนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะในส่วนของรถตู้หน้ายาวมาจาัดคันนี้ได้เลยค่ะลูกค,ค้าจ๋าตัวน้องสภาพสวยกระจกจากศูนย์เปอร์ต้านะคะ โตโยต้าเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวบานด้านหลังก็โตโยต้ามาให้นะคะตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินมาให้พร้อมนะคะเรียกได้ว่าระบบเซฟตี้ความปลอดภัยต่างๆก็มีมาให้ครบเดี๋ยวมาให้ชมล้อหลังก็เช่นเดียวกันตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะเป็นยางบิสโตนทั้ง4ล้อได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกนะคะขอบ16ทั้ง4ล้อสภาพภายในนะซะอกภายใน สภาพสวยเดิมนะคะลูกค้จาจ่าตัวนี้ได้เป็นตัวล้อมแม็กนะคะดูสวยนะคะทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะ,ะตัวนี้จะมีขนาดใหญ่นะคะ,วะกว่ารุ่นเครื่อง3.0นะคะในส่วนของตัวไฟด้านหลางังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะสภาพตัวกรอบไฟก็ยังคงสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาของตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะก่อนออกรถจะไปมีการตรวจเช็คจากช่างดำเนินการนะมากกว่า30รายการเช็คในส่วนของตัวของเลวเปลี่ยนของเลวตัวไฟนะคะถ่วงล้อต่างๆแล้วก็เช็กระบบมาให้นะคะด้านหลังคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกสองตำแหน่งด้วยถือว่าความปลอดภัยก็มีมาให้อีก1ระดับแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยนะคะสําหรับคันนี้ด้านหลัง ตัวจับนะคะด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ด้านหลังโลโก้ใหญ่ๆเป็นโครเมียมนะคะตัวกระจกด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะจากศูนย์เตโยต้ามาให้นี่กระจกมองหลังก็เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวตัวปัดน้ำฝนตัวไล่ฟ้าต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกติตัวนี้มีไฟเด็กมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดชมดูข้างในกันต่อเลยนะคะนี่มาดูข้างในกันต่อเลย สภาพข้างในก็อย่างที่บอกเลยกว้างขวางสวยงามในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะตัวเบาะไม่มีร่องรอยการชํารุปการฉีกขาดเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆนะคะคมกระดุมก็อย่างที่แจ้งไปมีรอบคันเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงมาให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวรถตู้หน้ายาวของเราตัวนี้ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะตัวน็อตต่างๆสวยเดิมใวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะด้านหลัง ก็เช่นเดียวกันไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยแกะมานะคะเม็ดอัคยังคมสวยในส่วนของตัวโชค๊คของตัวรถนะ,ะก็สามารถรองรับน้ำหนักได้3ามถึกิโลกรัมด้วยนะคะน็อตสวยเดิมลำโพงด้านหลังใช้งานได้ปกตินะคะก่อนรถมีการตรวจเช็คนะคะเครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆเม็ดอักคกลมสวยนะคะลูกค้าจา๋านี่ให้เห็นทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะคะในส่วนของด้านหลังบานหลังก็จะมีในส่วนของตัว ม่านบางแดดมาให้ด้วยนะคะสะภาพการใช้งานถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะจากเจ้าของเดิมเปิดปิดนะคะดึงได้เลยนะคะผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็สามารถปิดประตูบานหลังได้ง่ายๆเลยตัวรถจะมีขนาดที่กว้างแล้วก็สูงด้วยนะคะเดี๋ยวมาชอมอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งขวาของตัวรถกันบ้างตัวรถสีเดิมนะคะลูกค้าจ๋าตัวอักษรด้านหลังโครเมียมนะคะคอมมูเตอร์ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ให้ชมกันเดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะสีตัวรถสวยเดิมมากลูกค้าจากกระจกเดิมจากศูย์เตอร์ตาเคาะฟังเสียงได้เลยนะคะเสียงเดิมๆลูกค้าจา๋าตัวล้อก็เช่นเดียวกันได้ยางบิสโตนนะคะทั้งสี่ล้อเป็นล้อแม็กสภาพสวยนะการใช้งานของตัวรถค่อนข้างจะดีมากๆนะคะไม่มีแทบจะไม่มีร่องรอยการเหยียบฟุบบาทมาให้เห็นนะคะนี่กระจกจากศูย์เตอร์ตา บาเลยนะคะสําหรับคันนี้ประตูตางออกก็จะมีให้สองตำแหน่งนะคะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารระบบเซตตี้ต่างๆเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียบตัวรถตัวนี้ก็กระจกเดิมจากศูนย์เตอร์ต้ามีสัญญ,ญาณการขโมยมาให้ตัวกระจกมองข้างด้าน,นข้างนะคะตัวกระจกต่างๆสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยค่ะ สำหรับแขนงประตูฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะคะกระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าดีไซน์ภายในสีดสําสวยๆนะคะมาพร้อมกับมา่บานบังแดดมาให้นะคะกระจกเดิมเดิมเดี๋ยวมาดูตรงซอกประตูกันนิดนึงนะคะตัวน็อตต่างๆสวยเดิมคมชัดไม่มีรอยเปียกหรือรอยเปียกในส่วนของตัวบานประตูมานะคะสาหรับฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกัน สติกเกอร์ต่างๆตัวน็อตต่างๆสวยเดิมอยู่ครบนะคะเดี๋ยวแป๊บขออนุญ,ญาตให้ชมในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์กันเีรายละเอียดเม็ดอาร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะเม mm ็ดอาร์กลมสวยเรียงตัวกันได้เห็นแบบชัดเจนมากๆนะคะนี๋แป๊บให้ดูนะคะใครที่ดูผ่านช่องทางคลิปจากน้องแป๊บรีวิวตรงนี้ก็สามารถประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถได้เลยนะคะให้เห็นลูกซอกทุกมุม ในส่วนของตัวเบาะนะคะด้านหน้าก็จะมี2ตํตำแหน่งก็จะมีเก้าอี้หรือว่าเบาะเสริมมาให้อีก1นึ่ตำแหน่งนะคะถ้าสมมุติไม่มีลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารก็สามารถพับเก็บได้นะคะตรงนี้โฮมอล,ลยมี SRS Air b a g คู้หน้านะคะตัวนี้ก็จะได้หน้าจอด้วยนะคะหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมชี้งานระบบฟังก์ชันแอร์ต่างๆนะคอนโทรลด้านหน้าต่างๆสภาพสวยตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่า ตัวน้องเขาออกแบบมาดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะนั่นมนสามารถรีเซ็ตไฟต่างๆได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แต่งวีจัดเต็มตัวนี้แต่งวีใหม่ให้เลยนะคะเขาบอกใครที่สนใจตัวนี้มากๆนะคะในส่วนของตัวไฟต่างๆนะคะก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวแป๊บค่ามาชมในส่วนของ รายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างตัวนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะนี่เปิดตัวถังแล้วก็เปิดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะรุ่นใหม่ห้องเครื่องของตัวน้องก็จะอยู่ด้านหน้านะคะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เครื่องยนต์สามพันก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสําหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสําหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะดะีโฟดีนะคะเป็นเครื่อง2008สภาพสวยไม่มีข้ามน้ํามันไหลยเยิ้มนะคะตัวห้องเครื่องถือว่าเนี้ยบมากๆนะคะสําหรับคันนี้เดี๋ยวมาดงเรามาดูฝั่งขวาของตัวรถกันบ้างนะคะตัวนี้น็อตสวยเดิมนะคะด้านในไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยถอดมานะคะด้านบนก็เช่นเดียวกันฝากระโปรงต่างๆสวยเดิมนะคะ สำคัญมีโลโก้จากศูนย์เตอร์ต้ามาให้นะคะฝากระโปรงด้านบนสวยเดิมเม็ดอะกลมสวยมออกอสติ๊กเกอร์ต่างๆก็มีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะนี่ตัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะคะน็อตสวยเดิมนะคะลูกค้าจ๋าซีเดิมโรงงานคานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะคะหรือถอดรอยเปลี่ยนมานะคะซอกด้านในก็เช่นเดียวกันลูกค้าจ๋า อาแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างที่แปบ,บแจ้งไปตัวใหม่ใหม่สภาพสวยๆเลยนะคะใครที่สนใจตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวน้องสวยงามมากๆนะคะห้องเครื่องสภาพตัวรถโดยรวมอ่ะเดี๋ยวแปบ,บให้ดูตัวนี้เมื่อกี้เราเปิดถังน้ามันก็จะอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายนะคะตัวนี้ก็จะเป็นดูไม่รู้นะคะว่าจะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงตัวนี้รองรับดีเซลนะคะดียได้นะคะไบโอดีเซลได้หมดเลย ปีดใช้งานได้ง่ายนะคะสภาพสวยๆเดี๋ยวแป๊บจะมายันสเปคนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวรถและโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งคะ่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตู้โตโยต้ตตาคอมมูเตอร์หน้ายาวที่แป๊บพามาชมวันนี้โดยรวมสภาพสวยงามมากข้องเครื่องไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมากเพราะว่าก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างนัน,นการมาให้ มากกว่า30รายการนะคะเดี๋ยวแป๊บ,บย้ําสเปกกันอีกครั้งสาหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้หรือด,ดูคลิปนี้มาตัวน้องเป็นโตโยต้าคอมมูเตอร์เครื่อง2.8 GL ได้ปี2019นะคะแต่งวีจัดเต็มมาให้นะคันนี้แป๊บขายอยู่ในราคา1,29,000เท่านั้นนะะผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่19,000บาทตลอดสัญญาจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฝาป้ายเหลืองได้ที่สําคัญออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะใครที่อยากจะได้รถไปวิ่งทัวร์ดีกวบโรงแรม รับส่งนักเรียนได้หมดเลยนะคะโปรเดือนนี้วาเลนไทน์เดย์นะคะของเราเซ็นไทยสายเปนะคะจัดมาให้นะ,ะรุ่นร่วมสนุกนะคะลถสูงสุดมูลค่า8,000เลยนะคะใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวรถตู้จัดเดือนนี้ออกรถเดือนนี้นะคะสนใจคันนี้ก็สามารถโทรหรันแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์061 1786 999นะคะสนใจคันนี้อย่าลืมรีบติดตอ่อแป๊บมาด่วนๆเลยนะคะ สนใจรถยนต์มือสองสภาพส,สวยๆนะคะคิดถึงน้องแป,ป๊บเซเลไทยรถสวยนะคะบ๊ายบาย